ทางนี้บ่ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับผมน้าขวัญครับผม มื้อนี้ก็พากันมาหาตัดไม้ไผ่ไปเหลาคันเบ็ดครับผม ช่วงนี้ก็สิเข้าช่วงฤดูฝน ก็สิมีน้ำนำไฮ่นาครับผม พอได้ใส่เบ็ด มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมากับครอบครัวลุงอ้อม นี่ มาหาตัดไม้ไผ่ไปใส่เบ็ดครับผม
เฮ็ดคันเบ็ด
มาหาตัดไม้ไผ่ไปเฮ็ดคันเบ็ดครับผม ไปๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศครับผม นี่ครับผม นี่เฮาก็อยู่เทิงเขา เขาอีหยังบ่เขาเจ้าเอิ้น โอ้ มีแต่หนามนะครับนี่ คุณ คุณ หนาม ป่าหนาม คุณ แต่หนาม คุณ คุณ โอ้ย นี่ครับผม มื้อนี้พากันมาหาไม้ไผ่ไปเหลาคันเบ็ด บัดนี้นี่ก็สิได้ใส่เบ็ดให้เบิ่งนะครับ บัดนี้นี่ ฮอดฤดูน้ำหลาย ข้าวในนาก็สิใหญ่ สิได้ใส่เบ็ดให้เบิ่งแล้วครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันก่อน หาเบิ่งลำงามๆ มาเฮ็ดคันเบ็ดครับผม นี่ครับ มีเส้นป่าไผ่ หาเบิ่งบั้งสีงามไปเฮ็ดหลาม หลามแนวกินให้พี่น้องเบิ่งกันนะ คือได้ล่ะนี่
ลำงามแต่ว่าอ่อน
บ่แล้วหาลำแก่ๆ แล้ว ไป เดี๋ยวตอนนี้ให้ทีมงานเฮาหาเลือกลำงามๆ กันก่อนครับผม เดี๋ยวพอเราได้จะสิมาถ่ายเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง สั้นเลยครับนี่ <laughs> สั้นอยู่เด้ เขาย่างมา
เขาเพิ่งให้แล้วหลุมคนน่ะ หลุม หลุม
มันเป็นหลุมนะครับเนี่ย เป็นหลุม อู้ นี่ก็เป็นหลุมไปคุณ คุณ คุณ
แต่ว่ายังนู้น
พอคนมีแต่รับเบ็ดมามื้อนี้ เอาแบบเป๊ะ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 อย่างเดียวเลย บวดจังคัก
เออ ว่าสร้างมีระดับ
ของแท้
โอ้โห เดี๋ยวขึ้นน้ำถึง นี่ผมถึงลำใหญ่ไง ข้างล่าง
ตอนนี้เฮาก็ได้
เข้าไม้แล้ว
ลำไผ่ที่เฮาเหมาะใจที่อยากจะได้ ที่เฮาอยากจะได้แล้วครับผม นั่นก็เป็นลำอีกลำหนึ่งที่น้องนนท์กำลังตัดอยู่ แล้วก็อีกลำหนึ่งนี่ นี่ครับผม อยู่หน้าคอกครัวนี่ ได้สองลำ แก่แล้ว เหลืองแล้ว เหลืองไปแล้วครับผม ได้สองลำแล้วหมู่นี้ โอ้นะ
ตัดยากเว้ย มีฟันถึงแล้วแบบ
เฮ้ย ใจเย็น เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
เลื่อยไหม เลื่อย
เลื่อยไหน มีดตัวฟันได้ไงอ่ะ
มันตัดยากนี่
คือผิดทั้งโค้งสั้น มันขัดกันนั่นแหล้ว ลุงดึงไปทางนั้น ลุงดึงลงไปพุ่น เออ ลุงดึงทางนั้นน่ะ
ไม่ได้ขึ้นตัดเอา
ว่า สิได้ก่อนกัน เอา เอา พ่อครัว เออ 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 อันนี้เอิ้นว่าไม้อีหยังนี่ลุง ลุง อ่ะ อันนี้มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งไม้ซางครับผม พ่อครัวเพิ่นบอกว่าเป็นไม้ซางครับผม ลำไผ่ซาง ไปแล้ว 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 สิดึงออกบ่นี่ <laughs> สิดึงออกบ่นี่ <laughs> โอ้ย ยงเยิงกันคุณนะ เอาพ่อกระติอยู่ปลายพุ่นนะ พุ่นนะ แต่ใกล้ลงแล้ว ใกล้ลงมาแล้วนี่ พ่อครัว ไม้ที่เฮาใส่เฮ็ดคันเบ็ดมื้อนี้ก็สิเป็นไม้ซางเนาะครับนี่ ไม้ซาง
เอาครับ วันพระ
คันวันพระนี่ขึ้นโลด บ่ขึ้นน้อยก็ขึ้นใหญ่เนาะ คันมื้อใดวันพระนี่หาวหาว เอา เดี๋ยวขออนุญาตไปซอยทีมงานก่อนครับผม เดี๋ยวจึงสิมาถ่ายเบิ่งใหม่นะครับเนาะ อันนี้ก็สิเป็นลำที่สองของพ่อครัวครับผม ลำที่สอง ผู้ละสองลำนี่ก็ว่ามันได้แปะร้อยพุ่นทีนี่ ลำที่สองของพ่อครัวครับผม น้องนนท์ก็อยู่ไสล่ะ เอาไปไสแล้ว พูน บังกอไฟอุ้มไม่ใหญ่พุ่น อ๋อ นี่แหละครับ มันที่นี่เฮาก็สิตัดไว้ แล้วเฮาก็สิถอนลงไปพูนข้างล่างพุ่นนะ ข้างล่างเขาพุ่นครับผม พุ่น อีกสองลำเฮาเอาวางไว้ข้างล่างพุ่น เฮาสิลากไปข้างล่าง ไปถอนอยู่ข้างล่าง เอา เดี๋ยวตอนที่เฮาลากลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวจั่งสิมาถ่ายเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ก็หาเบิ่งไผ่ก่อน โอ้ย ดึงแฮงๆ หน่อยแม่ ให้คือมันมีแฮงนี่เว้ย อันนี้ก็สิเป็นลำที่สามของน้องนนท์เนาะครับเนาะ นี่ นี่ลำที่สาม แก่จนเหลียง นี่ของแท้ ป่องยาวๆ เพิ่นว่า วิธีการเลือก หาเลือกอันป่องยาวๆ แก่ๆ งอบ่หลายก็พอเบ็ดได้ ซั่นเพิ่นว่า นี่ นี่ มันก็สิดึงลงให้พุ่น ก็สิไปรวมกับบักสองท่อนที่พ่อครัวเพิ่นตัดไว้เมื่อกี้นี่ครับผม ที่เพิ่นสักลงไปข้างล่าง สิไปรวมกัน มื้อนี้เพิ่นบอกว่าสิเอาไปจักหลายๆ ลำแหน่ เอาไปเฮ็ดกระสังพร้อมว่าซั่นว่า มีเบ็ดใส่ปลาก็ต้องมีกระสังใส่เพิ่นว่า ใส่แต่กระสังไอ้อิหยัง อิหยังก็ลุง ใส่แต่กระสังไอ้ตะกร้าหลายมันบ่คลาสสิกแม่นบ่ เอาไปเฮ็ดกระสังไม้พร้อมบ่เพิ่นว่า นี่ลำที่สามของนนท์ เฮาก็สิซัดลงไปพุ่นละ เอา ทีนี้ ไปหาเบิ่งอีกก่อนครับผม จักลำสองลำก็พอละ บ่ไปหลายดอก เอา เดี๋ยวมาตัดให้เบิ่ง เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับผม ไปกันเลย ไปกันทางโน้น ทางโน้นว่าทางพุ่นหลายซั่นวะ เออ ทะลุเกือบกู เห็นปะ โอ้ บักเอฟเลยว่าลำนี่ ตัดง่ายซ้ำที เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ พี่ซัดมาพี่
ผมเสียวไป
ฮะ
ผมเสียวไปมัน
กกเอาไปเลย
เอาขึ้นที่บอกกกกกเป็นยัง
หนา
อ่อน
เออเอามาหมด
อ่อนมันหนา
หัวยังไงว่ากกอ่อนเลย
มันเกิดก้อนไปเด้ มันหนาดอกนะเขาก็ไปเลาะของออกเอา
เออ
พวกมันห่างเลยอยู่เอาไปเลาะเบิดละ
อันนี้ลำหนึ่ง
เอาไปเลย
สามลำ
เราดึงรถผมสู้
ดึงพี่
เดี๋ยวเราตัดไป ต้องตัดออกนะ
สัตว์นะพี่ สัตว์ใหญ่พี่
ไปใต้ไปแล้วลอง
ถึงมันจังไหนมันใต้เขาจะเอาแบบ
มาสัตว์ยาวพี่
นี่
เดี๋ยว
เอาไปเลยนะลงไปโหนแล้วก็พี่
โอ้ยโอ้ย
โหนพี่โหนพี่เลย
พี่ดีกว่าพี่เดี๋ยวเฮาย่างลงพี่
มันลงง่ายอยู่เนี่ย
เอาไป
ถึงลงอยู่
โอ้โห ฮะ เดี๋ยว โอ้โห ลำนี้งาม ลำนี้งามคักวะ บักไงเลย โอ้ ลำนี้งามคักบักไงเลย
ผมห่วงดอก
พ่อครัวอยู่พูนนะพ่อครัว ว่าเอาปลายไปนั่นบ่ เอาปลายไปนั่นบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ตัดเกลือไว้
เออ ไปเบิ่งเชียวผม อีกหนึ่งลำของพ่อครัวครับผม พ่อครัวหัวปลา ผู้ใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้กะฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยครับเด้อ การหากินต่อไปของเฮาก็สิเป็นไส้เบ็ด
ตามฤดูกาล
หากินตามฤดูกาลครับผม ต่อไปเฮาก็สิไปหาไส้เบ็ดกัน แต่ว่ามื้อนี้เฮามาหาไม้ไปเหลาคันเบ็ดก่อน <laughs> นี่วิธีเอาไม้ลงครับผม ของพ่อครัว ต้องบอกว่าตอนนี้เฮาอยู่เทิงเขานะครับนี่ เฮาตัดเสร็จปุ๊บเฮาก็สิแทงลงแทงลง สิลากลงลากลง แล้วก็สิเอาไปท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนเทื่อนึงอยู่พุ่น ข้างล่างเขาครับผม พ่อครัวกำลังหลิแหนงมันดอก มันสิได้เอาไปง่ายครับผม สิได้บ่เกาะนั่นเกาะนี้ ต้นนี้หยัง ต้นบักกอกหรือต้นนี้หยัง นี่ครับผมบรรยากาศ เสียดายเฮาเดี๋ยวบ่เห็นบรรยากาศ กอไผ่บังเบิดครับผม ตอนนี้เฮาก็อยู่กันเกือบๆ สิกลางเขาแล้วมั้งนี่ ของพ่อครัวกับสีลำนี่เป็นลำที่สาม สามหรือสองก็สามแล้วลุง สามแล้วนี่ ลำที่สาม เบิ่ง เบิ่ง พ่อครัวเพิ่นก็สิเอาแทงลงล่างพุ่นน่ะ เบิ่ง เพิ่นขึ้นมาเบิ่ง เอาไม้ลงเขาครับผม ลาก่อน <laughs> นี่ มันมีลำหนึ่งอยู่หม่องนั่น หม่องปลายไม้นะครับผม เฮาก็สิดึงลากลงไปพุ่น พุ่น ไป
นนท์ ใกล้นนท์
เบิ่งต่อไป
ตัวนั้นคือบ่น่ะ
ลำน่ะบ่ดีว่ะที่เอ็นนะลุงนะ เอ็นนะ เอ็นนะ พุ่นนะ พุ่นนะ นะ เอ็นนะ
นนท์ย่างเบิ่ง ยังไง
มันหม่องนั้นนะ พุ่นอีกหม่องนึงพุ่น ไป เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันอีกครับผม หาเบิ่งกันอีกก่อน อันนี้ก็สิพามาเบิ่งพ่อครัวเพิ่นลากไม้ลงครับผม นี่ ดึงไม้ลงเขา พุ่น พุ่น นี่ ยาวแต่ไปพู้นนะครับผม ข้างล่างก็มีอีกสองลำ ใช่ล่ะ สองลำไปสั้นไหนบุนี่ นี่ น้องก็ถือลงมาลำหนึ่ง พู้นนะครับ อีกลำหนึ่งข้างล่างพุ่น ลำหนึ่ง สองลำ ข้างล่างสองลำ ห่วย
วันเถอะ
เอาอีกกระสัง นี่สองกระสัง
ลำนี่งาม
แดงอยู่
ลำนี่งาม ไป จวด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 พุ่น
ดีดีอยู่เนี่ย
ลิลิ
ตาลาย
มือ โอ้ยยาวเถอะวะลำนี่
โอเค
ยาวคักลำนี่
นี่ ตายแล้ว
แม่นลำที่ไอ้ดึงวะนี่
อืม
ฮะ ไป แล้วมันจะ ลำสองลำ โอ้ไข่มดแดงพุ่น ไข่มดแดงอ้นต้นในเตียนอยู่พุ่น ไป มาวันที่นี่ก็สิพา ลากไม้ลงไปข้างล่างครับผมวันที่นี้ พอครัวมันลากลงไปก่อนแล้วพุ่น
นั่นแหละคุณยาวเถอะ นั่นแหละ ต้นไม้ขวด
ใช่
เนี่ย ก่อนนะ
อ๋อเนี่ย โอ้ลุงงงได้เงี้ยงอยู่เว้ย บิดขึ้นยังไงบ้างเนี่ยคุณ
เอาสมกับสังตัว
ขาวผมจะสร้างเลย
ไป
มีดอ่ะคือมีดเลย
เอาเลย งั้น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  มีทางไปวะนะ มีทางไปวะนะ เอา ผู้บุกเบิกทางอ่ะ ไป ผู้บุกเบิกทางอ่ะ ทำไมน้น
เอา รับนี่
เป็นไงลุง ทางดีปะ ไปทีนี้เขา เอา มันไปฮอดใส่แล้ว โอ้ โอ้ แขน
ไม่แล้วบ่
หมดแล้ว นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาจากลำเนี่ย สอง สี่ หก หกลำ หกลำ มีลำสั้นลำยาวครับผม
ลำนี้นะ
โคตรบ่ เฮ้ย เป็นยังล็อกสมัยหนึ่ง
โคตรเป็นยัง เกี่ยวกันหรอก
นี่นะครับผม
เนี่ย
ทนแวงนางแล้ว
หาลำจังสีที่ผมตัดลงมานี่ สองลำพอเลย
เนี่ย ตัวสาม
ตอนนี้พ่อครัวลุงอ่อมเพิ่นก็น่าสิถอนนะครับนี่ ถอนใส่รถกลับบ้านก็สิตัดให้มันติดหัวไว้ ติดหัวบ้องไว้ นี่
หัวคอ
ตัดให้ติดคอไว้ เขากะว่าสิเอาแล้วก็เมตรยี่ พอความยาวเมตรยี่ ยาวเมตรยี่
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำ ขั้นต่ำเมตรยี่ แต่ว่าเราตัดสินใจอีกทีหนึ่งอยู่บ้านก่อน เพิ่นว่า นี่ ไปถอน ไปถอน ไปถอนไปสิ นี่แหละครับผม อันใดที่ว่ามันติดกกๆ ที่ว่ามันตันๆ เนี่ยก็สิเอาเฮ็ดกระสัง อันใดบ่งามก็สิเอาเฮ็ดกระสัง หม่องใดงอๆๆๆ นะครับ เฮ็ดกระสังกัน
เอามั้ง ดัง
เดี๋ยวบ่ได้หนานะครับ ไม้บางๆ เหลาง่าย นี่ เหลาง่าย เหลาเสร็จแล้วก็สิลนไฟทีหนึ่ง ให้มันเหนียว
นี่ตัดเฮ็ดกระสัง
อันนี้ที่ไหน เขาบ่ตัดบ่ วัด
แต่มันคารถเอาไป
อ๋อ
บ่ได้ บ่ได้คิดเอาทิ้งไว้ข้างหน้า เอาอยู่บ่เนี่ย
รถใครใส่งาน
งานเลยดิ
นี่ ไปถอนกลับบ้านเฮา นี่แหละครับผม มื้อนี้เฮามาตัดไม้กัน ก็เลยบ่มีหยังถ่ายคลิป ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เตรียมตัวเข้าสู่
ฤดูกาล
ฤดูกาลปักเบ็ดครับผม
ปานอันไอ้พรีเมียร์ลีก
เออ อีกหน่อยไอ้พรีเมียร์ลีกก็สิเตะ ช่วงนี้กำลังซื้อขายนักเตะกันอยู่ แต่ทางนี้ก็หาไม้ไผ่เอามาเหลาเบ็ดไปรอครับผม เอา นี่แหละครับ มาถ่ายให้เบิ่ง กับบ่มีหยังหลายดอกครับผม ก็มาถ่ายให้เบิ่ง พอให้พี่ให้น้องหายคิดถึง <laughs> เอา สำหรับคลิปนี้ทางทีมงานพรานจ่อน พรานจ่อนบ่อยู่ดอก พรานจ่อนก็จะไปเฮ็ดทุเรียน บ่ทันได้กลับมา
กำลังให้อยู่
เออ <laughs> อีกประมาณจักบ่กี่มื้อก็สิกลับมาแล้วล่ะครับผม มันนัก 10 กว่ามื้อก็สิกลับมาแล้ว นี่แหละครับ
สำหรับ เป็นนั่นล่ะบ่
สำหรับคลิปนี้น้าขวัญกับพ่อครัวลุงอ่อมก็มาถ่ายให้เบิ่ง ก็น่าสิพอแต่เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ งอ งอ